สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Digimon Master Online นะครับ วันนี้ก็จะมาดูอัปเดตกันของ Server Global นะครับ ในวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ที่เพิ่งผ่านมานี่เลยนะครับ ก็อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปหน่อยครับว่า เอ๊ะทำไมผมถึงเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย คือผมกำลังจะทำอยู่แล้วในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แต่ว่าโอเค ในเมื่อมันอัปเดตวันนี้ แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพกันเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันในคอนเทนต์แรกของเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ที่อัปเดตกันวันนี้เลยละกันนะครับ เอาละครับ อันแรกนะครับก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าอัปเดต UI ใหม่เกี่ยวกับตารางกิจกรรม ตารางรับของอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยสำหรับการรับของนะครับ ก็ hotkey ของเขานะครับ คือเขาบอกว่าให้กดตัว E นะครับ กดตัว E เราเจออะไรบ้างนะครับ มาครับ เอาครับ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกจะเป็นการ on เวลานะครับ บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาให้ on กี่นาทีนะครับ แล้วก็จะได้ของอะไรบ้าง อย่างตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยจะเห็นว่ามีให้ on ถึงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมแบบมีไก่ทอดนะครับ มี jump booster นะครับ มีผลไม้สีชมพูนะครับ แล้วก็มีเหรียญให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าออนไลน์ตามเวลาเราก็จะได้ตามนี้นะครับ นี่คือในหมวดแรก ในหมวดที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกอินประจำวันนะครับ ก็คือจะได้รับไอเทมนะครับพิเศษนะครับในแต่ละรอบเดือนของเขาเนี่ย ว่าถ้าเกิดเราล็อกอินแบบต่อเนื่องเข้ามาในทุกๆวันเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยผมก็ล็อกอินมาต่อเนื่องประมาณ สิบหก วันแล้วนะครับ ก็ได้ของมาจนถึงอันนี้ละรอบที่สามนะครับ วันที่สองนะครับ ตารางของไอเทมที่เขาจะให้เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ในเว็บไซต์นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ส่วนของตรงนี้ได้รับแล้วจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ครับไอเทมเติมเงินนะฮะเราก็จะเห็นว่า ของที่เราได้มาแต่ละอันเนี่ยมาอยู่ในช่องนี้หมดเลยนะฮะต่อมาอันที่สามครับอันที่สามก็จะบอกว่าตอนนี้กิจกรรมหรือว่าของขายที่มาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ยังเป็นระบบเรียกว่าไข่อัลฟากับไข่เบต้าระดับ ห้าทับห้า นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์ global ในวันเดียวกันนี้เลยที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับ แล้วก็จะมีพวกกล่องสุ่มดิจิโคนชั้นดีกับสุดยอดดิจิโคนด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นระบบแรกนะครับที่เขาอัปเดตมาผมก็เอาให้ดูกันแบบในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก่อนจะได้เห็นภาพว่าเออไอเทมที่รับมาเนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนเออเนี่ยก็แบบได้มาค่อนข้างเยอะนะ เอาละครับ ก็มาถึงระบบที่สองนะครับที่เขาอัปเดตกันมาในวันนี้นะครับ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นระบบที่หลายๆคนนะครับ รอคอยแล้วก็บ่นกันเข้ามาเยอะเลยว่า พี่ครับเออผมปลดล็อก Burst Mode ไปแล้วเนี่ย ผมจะทำโจเกรสได้ไหมนะครับ หรือว่าพี่ครับผมอยาก ปลด Burst Mode จังเลยแต่ว่าผมปลดโจเกไปแล้วทำไงดีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยบอกกันว่าเออต้องซื้อตัวใหม่มาฟักนะครับซื้อตัวใหม่มาเล่นใหม่เลยนะครับก็ตอนนี้ครับทุกอย่าง เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือเนื่องด้วยข้อจำกัดผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับไอตัว ตู้เก็บดิจิมอนเนี่ยครับที่เขาขี้เกียจเพิ่มช่องนะครับก็ทำให้ เอ่ออาจจะ save ไปได้นะครับก็คือนี่ครับอย่างอากูมอนผมเนี่ย ผมปลด Victory ไปแล้วนะครับปลด Burst Mode Victory เกรมอนไปแล้วหรือจะเรียกไซส์ Mega ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ครับผมสามารถ ไปทำ quest นะครับปลดร่างโจเกตได้แล้วนะฮะ คือคุณมีอากุมอนแค่ตัวเดียวนะครับอากุมอนไทจิกาบูมอนเนี่ยตัวเดียวคุณจบเลยครับ สามารถปลดล็อกได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับระบบที่สองนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะฮะคือตัวเดียวคุ้มค่าแน่นอนครับ เอาละครับก็มาถึงระบบที่สามที่อัปเดตกันในวันนี้นะครับก็เป็นระบบ Dungeon for Monster Card นะครับซึ่งเขาบอกว่า สามารถไปได้จากคุณพ่ออิคุโตะนะครับที่อยู่ในศูนย์บัญชาการแดดซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยผมลองคุยดูแล้วนะครับไม่มี dungeon ให้เข้านะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็น dungeon พิเศษสำหรับเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่า ในเกาหลีมันไม่มีอ่ะแล้วก็สำหรับ ระบบอื่นๆนะครับที่เขาบอกเกี่ยวกับ Monster Card มาคือมีการปรับ cooldown จากสามนาทีเหลือสองวินาทีนะครับซึ่ง ผมลองเช็คในเกาหลีอีกแล้วเช่นกันนะครับซึ่งในเกาหลีเนี่ย มี แค่แบบอะไรอ่ะมีแค่ Monster Card ระดับเจ็ดนะครับที่มี cooldown สิบวิแต่ว่าอย่างอื่นยังเป็นสองนาทีอยู่นะครับระดับหกเนี่ยสองนาที ระดับห้าก็สองนาทีนะครับระดับสองก็สองนาทีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไปเช็คมาแล้วนะครับว่าสองนาทีจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันในเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์กันต่อนะครับ เอาละครับก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับก็เท่าที่สังเกตดูนะครับ Monster Card มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับก็ เรียกได้ว่า cooldown มันลดลงไปจริงๆเหลือแค่สองวินาทีนะครับก็ในหลายๆระดับนะครับ เท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับที่หลายๆคนให้มานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปด้วยกันก็คือในหน้าเว็บไซต์เขาเขียนว่าไม่สามารถใช้ได้ในพื้นที่อื่นซึ่งแบบก็จริงๆนะ เขาให้ใช้ได้ในแค่ Determinal Underground Summon Square เท่านั้นคือแบบใช้ที่อื่นจะไม่ได้ละ ก็เรียกได้ว่าน่าจะกันพวกที่แบบชอบเปิดการ์ดเวลาคนอื่นไปตีหรืออะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตา dungeon กันดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเข้าดันกันดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับก็วันนี้ผมมี เอ่อผู้กล้านะครับน้องแองนะครับน้องแอง มาทดสอบดูว่า dungeon นี้จะเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่ามันเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ อ่าเข้ามาที่ map นี้กันเลยครับ Determinal Underground Summon Square นะครับ โอเคครับ ผมก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาสำรวจกันดูก่อนนะครับ ก็จากที่สังเกตนะครับก็คือ น่าจะเป็น Instant Dungeon นะครับ คือไม่มี Channel ที่แบบให้เลื่อนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นดันส่วนตัว แล้วก็ คือทางที่ไปเนี่ย ใน ทางใต้ดินเนี่ยมันถูกปิดไว้นะครับ ไปได้แค่นี้นะครับ ก็สุดกำแพงแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เมื่อกี้ที่เชิญน้องแองเข้าปาร์ตี้เขามาไหมนะครับ อ่ามานะครับ ก็เท่ากับว่าใน dungeon ตัวนี้นะครับ เป็น เหมือนกับ Instant Dungeon ที่แบบว่าเอาไว้เปิดการ์ดกันอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้คือผมไม่ได้สนทนากับน้องเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้น้องเขาก็จะไม่รู้เรื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิด monster card กันดูก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ไหมงั้นเดี๋ยวผมลองเปิดเลเวลสามดูก่อนแล้วกันนะ อ้าว ใช้ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน นี่ครับ ต้องมาขึ้นชื่อเขียวๆนะ Monster Card Summon Area ถึงจะใช้งานได้นะ เดินเข้าไปในตรงนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ไว้เปิดการ์ดนะครับ ก็สามารถเปิดได้แค่เฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัว cooldown ที่เราเห็นเนี่ย ก็แบบเผื่อใครตีไม่สะใจนะครับ ก็ เปิดเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้หลุดออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรียกว่า น่าจะยังไม่เสถียรนะครับ ในการที่จะให้เซิร์ฟเวอร์มารองรับการสร้าง map จำนวนมากๆนะครับ ให้คนเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาก็อัปเดตมาผมเข้าใจเจตนาเขาดีแหละ แต่ว่าอาจจะต้องแบบเพิ่มทรัพยากร เครื่องค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคก็สำหรับ อัปเดตใหญ่ๆนะครับ เกี่ยวกับวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ เจอกันโอกาสหน้านะครับ ว่าจะทำคลิปอะไรยังไงออกมาอีกก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ